สาวกเกี๊ยวซ่าห้ามพลาด สงกรานต์นี้จะพามากินเกี๊ยวซ่าเจ้าเด็ดเจ้าดัง ที่มีมากกว่า สองร้อย สาขาทั่วประเทศ ใกล้วันหยุดยาวกันแล้วใช่ไหมคะทุกคน ฉะนั้นเราต้องมาหาของกินอร่อยๆกัน ซึ่งเรามาที่ร้านนี้แล้ว Stupidfries เขาบอกว่ามันเป็นเกี๊ยวซ่าทอดโง่ๆนะ
ทอดโง่ๆเหรอ
ใช่ อยากรู้ดิสงสัยใช่ไหม
ใช่
งั้นเราไปดูกันว่าเขาทอดยังไง เย้ เราพร้อมจะกินกันแล้วนะคะ เนี่ยสั่งมาทั้งหมด ห้ารสเลยนะคะ จริงๆมันมีทั้งไส้หมูแล้วก็ไส้ไก่เลย แต่ว่าเราสั่งเป็นไส้หมูมา และอันนี้คือรสแรกค่ะที่เราจะมาชิมคือรสต้นตำรับ ชิมเลยดีไหมชิมเลยดีไหม
ชิมเลยชิมเลยทนไม่ไหวละ
มันน่ากินมากอ่ะ
จริง
อืม
เป็นยังไงเป็นยังไง อยากกินบ้างอ่ะ
แป้งมันกรอบมากทุกคน แล้วตัวไส้คือแบบมันนุ่ม แล้วมันมีความจุยซี่แบบฉ่ำๆมากๆ แล้วตัวซอสอ่ะ มันมีความกลมกล่อมพอกินแล้วมันแบบพอดีอ่ะ
อืม
กินอีกชิ้นได้ปะ
ได้ฮะ อืมกรอบอะได้ยินมาถึงนี่
รสต่อมาเกี๊ยวซ่ายากิทุกคน หน้ามันล้นมากอ่ะ กินแล้วมันต้องเต็มคำมากๆแน่ๆอุ้ยอยากกินแล้วอ่ะกินเลยนะ
ลุยเลย
คือมันมีทั้งแบบอันนี้ปลาแห้งใช่ไหมคะเนาะ
ปลาโอแห้งเออ
ปลาโอแห้งกับสาหร่าย
ใช่
โอ้โหน่าจุกมาก
น่าจุกมากเนาะ จะไหวไหมน้องป่า
ไหวอันนี้ต้องไหว มันเหมือนไอ้เนี่ยพิซซ่าญี่ปุ่นอะทุกคน รสชาติของซอสมีความเปรี้ยวเค็มหวาน แล้วก็ตัวแป้งเนี่ยใส่ซอสก็ยังกรอบ ตัวไส้เต็มคำมาก อันนี้บิงชอบอะแนะนำค่ะ
อืมอืมอืม
มาแล้วทุกคน เกี๊ยวซ่าชีส โอ้โห อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าชีสไส้ไก่นะทุกคน เนี่ยทุกคนจะเห็นเลยนะว่าเขา burn ชีสมาให้ด้วยอ่ะ นี่อยากให้เห็นความยืด กินแล้วนะ อันนี้ชีส
ต้องอร่อยมากแน่ๆโอ้ย โอ้ย
อันนี้อร่อยมาก
เป็นไง
มันจะเหมือนเวลาที่เรากินพิซซ่าแล้วมันมีหน้าท็อปปิ้งชีสอะมันจะมีความยืดของชีสนิดนึงแล้วก็ความฉ่ำอืมหอมมาก
มันเป็นยังไงอืม ชีเขากลิ่นหอมไหม
อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ จริงๆเขามีหลายไซส์มาก ห้าชิ้น สิบ ชิ้นหรือ ยี่สิบ ชิ้นนี่เขามีหมดเลยนะคะ อันนี้เป็น ห้า ชิ้นนะทุกคนขอกินอีกคำนึง
เออเมื่อกี้
แล้วเดี๋ยวจะไปรสต่อไปแล้ว
โอ้ย
อันนี้อีกอันหนึ่งทุกคน เกี๊ยวซ่าซอสเกาหลี
คืองาเขาแบบให้แบบไม่ห่วงเลยอะ
มาลองกันดีกว่าค่ะ อืมทุกคนซอสเกาหลีเนี่ยคือเขาเอาไปคลุกซอสแบบฉ่ำๆเลยพอกินเข้าไปคือแบบหวานฉ่ำแต่จะมีความเผ็ดที่ปลายลิ้นนิดนึง
จริง
ถ้าใครชอบแบบสายเกาหลีเนี่ยคือแบบฟิน
และรสสุดท้ายได้แก่รสวาซาบิ
เกี๊ยวซ่าวาซาบิทุกคน จริงๆมันคือซอสมาโยผสมความวาซาบิอ่อนๆนะ
เราว่ามันดีนะเหมือนเอามาตัดเลี่ยนนะไป อุ้ยเป็นไงมันเผ็ดไหม
มีรสชาติของวาซาบิขึ้นจมูกนิดหน่อยแต่ว่าไม่เผ็ดเลย
เออ ไม่ได้แบบขึ้นจนหมูกจนแสบ
ใช่มันจะมีความแบบตัดเลี่ยน ตัวไส้นี่คือแบบแน่นมาก แล้วพอมันกินเคี้ยวเข้ากับวาซาบิมันแบบคลุกเคล้าเข้ากันอร่อยมากอะแต่ละรสนี่คือรสชาติต่างแนวกันเลยนะคะ
อืม
แต่ว่ารับประกันความกรอบด้านนอก ส่วนไส้นี่คือจะแบบมีความฉ่ำด้านใน ซื้อไปกินกับเพื่อนไหมหรือครอบครัวสงกรานต์นี้ฟินแน่นอนค่ะ แล้วก็เขามีโปรโมชั่นด้วยนะเดือนเมษายนนี้ ซื้อ สิบ แถม สอง เฉพาะไส้ไก่นะ แต่ว่าเป็นรสชาติไหนก็ได้ คุ้มมากๆค่ะทุกคนไปซื้อกันได้เลยที่ Stupidfries หรือว่าเนี่ยถ้าใครแบบสาขาใกล้บ้านตรงไหนใช่ปะก็รีบไปซื้อเลย แต่ถ้าอยู่บ้านสั่งแอป Delivery เลยค่ะ รีบไปจัดกันได้เลย Stupidfries ทุกคน